ครบกำหนดเข้าสู่เพศสมณะ บวชเป็นพระวัดสองพี่น้องคลองศีลใส เป็นต้นแบบพระแท้ทั้งกายใจ พระธรรมวินัยบริสุทธิ์เนื้อนาบุญ เพ็ญเดือนสิบเพียรกลั่นกล้ากลางโบสถ์ครำบรรลุธรรมฐานที่เจ็ดวิเศษใส วัดโบสถ์บนบางคูเวียงบรรลือชัย ธรรมกายส่องสว่างทางสายกลาง ปรากฏชัดวัดบางปลาท่ามกลาง